สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อาลาดิน 36 พาติว ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆทบทวนในเรื่อง ความเร่งนะครับ ความเร่งคืออัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วใน 1 หน่วยเวลา โดยมีสูตรนะครับ ความเร่งเป็นปริมาณเวกเตอร์ มีสูตรว่าความเร่งเท่ากับเดลต้า v ส่วนด้วย เดลต้า t ก็เท่ากับ v 2ลบ v 1ส่วนด้วย t เมื่อนะครับ a คือความเร่งมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีวินาทีกำลังสอง v 1คือความเร็วต้น มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที v 2คือความเร็วปลาย มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที และ t คือเวลาที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงความเร็วมีหน่วยเป็น วินาที โดยลักษณะโจทย์การออกข้อสอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารในเรื่องความเร่งนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ การจำสูตรให้ได้และนำสูตรไปใช้งานเป็นนะครับ ไม่ยากนะครับ น้องๆก็เพียงแค่จำสูตรให้ได้นะครับ สูตรความเร่ง เท่ากับเดลต้า v ส่วนเดลต้า t หรือเท่ากับ v 2ลบ v 1ส่วนด้วยนะครับ t อันนี้ก็คือสูตรที่เราต้องจำให้ได้ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ เรามาฝึกการใช้สูตรกันนะครับ จากตัวอย่าง โจทย์บอกว่ารถยนต์คันหนึ่ง เปลี่ยนความเร็วจาก 30 เมตรต่อวินาทีเป็น 60 เมตรต่อวินาที ใช้เวลา 5 วินาที จงหาความเร่งของรถยนต์คันนี้ เราดูสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ โจทย์บอกว่ารถยนต์คันหนึ่งเปลี่ยนความเร็วจาก 30 เมตรต่อวินาที ตรง 30 เมตรต่อวินาทีก็คือ v 1เท่ากับ 30 เมตรต่อวินาที เป็น 60 เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้น v 2ความเร็วช่วงที่2นะครับ เท่ากับ 60 เมตร ต่อวินาที และใช้เวลา 5 วินาที เพราะงั้นใช้เวลาในช่วงการเปลี่ยนความเร็วเท่ากับ 5 วินาที t ก็ได้เท่ากับ 5 วินาที จากศูนย์นะครับ ความเร่งเท่ากับ v 2ลบ v 1ส่วนด้วย t เราก็แทนค่า ความเร่งก็จะได้เท่ากับ v 2 60ลบ v 1 30ส่วนด้วยเวลา 5 เราจะได้นะครับออกมาเท่ากับ 60ลบ30 เหลือ 30 ส่วน 5 30 ส่วน 5 ได้เท่ากับ 6 ต่อก็กลายเป็น 6 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อที่3นะครับ ความเร่งก็จะได้เท่ากับ 6 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เรามาฝึกทำโจทย์ตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ เขาบอกว่ารถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่จากหยุดนิ่ง เมื่อเวลาผ่านไป 45 วินาที รถยนต์มีความเร็ว 50 เมตรต่อวินาที จงหาความเร่งของรถยนต์คันนี้ เราก็มาดูในสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ โจทย์กำหนดว่ารถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งนะครับ เคลื่อนที่จากหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้น v 1นะครับจะเท่ากับ 0 เมตรต่อวินาที เมื่อเวลาผ่านไป 45 วินาทีก็คือเป็น t นะครับช่วงเวลาที่ความเร็วมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ รถยนต์มีความเร็ว 50 เมตรต่อวินาที ตรงนี้ก็คือ v2 โจทย์ถามหาว่าความเร่งของรถยนต์คันนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้สิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือ v1 เท่ากับ 0 นะครับ v2 เท่ากับ 50 เมตรต่อวินาที t นะครับช่วงเวลาที่เปลี่ยนความเร็วเท่ากับ 45 วินาที เราก็แทนสูตรนะครับ ความเร่งเท่ากับ v2 ลบ v1 ส่วนด้วย t เราก็จะได้ความเร่งนะครับ เท่ากับ 50 ลบ 0 ส่วนด้วย 4 ก็ได้เท่ากับ 50 ส่วน 4 ก็จะมีค่าเท่ากับ แก้ไขนะครับ เวลาเป็น 45 วินาทีนะครับ เวลาเป็น 45 วินาทีก็กลายเป็น 50 ส่วน 45 นะครับ50 ลบ 0 ส่วนด้วย 45 เพราะฉะนั้นกลายตรงนี้กลายเป็น 50 ส่วน 45 ก็จะได้ออกมาเท่ากับ 1.11 เมตรต่อ วินาทีกำลังสอง เรามาฝึก ทำโจทย์ตัวอย่างข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่านักเรียนช่างฝีมือทหารสมชาย วิ่งออกกำลังกายตอนเช้าโดยออกวิ่งด้วยความเร็วต้น 5 เมตรต่อวินาที มีความเร่ง 2 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เมื่อเวลาผ่านไป 10 วินาที นักเรียนช่างฝีมือทหารสมชายมีความเร็ว กี่เมตรต่อวินาที เราก็ดูในสิ่งที่โจทย์กำหนดครับ โจทย์บอกว่าความเร็วต้นคือ v1 เท่ากับ 5 เมตรต่อ วินาทีนะครับ และกำหนดความเร่งมาให้นะครับ เท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง และกำหนดช่วงเวลาที่เปลี่ยนนะครับ t เท่ากับ 10 วินาที สิ่งที่โจทย์ให้หาครับ หา เมื่อผ่านไปแล้ว 10 วินาทีนะครับ นักเรียนช่างฝีมือทหารสมชายมีความเร็วกี่เมตรต่อวินาทีนั่นคือหา v2 นะครับว่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็แทนค่าจากสูตร ความเร่งเท่ากับ v2 ลบ v1 ส่วนด้วย t นะครับ ความเร่งได้เท่ากับ 2 2 ก็เท่ากับ v2 ก็คือ สิ่งที่เราหานะครับก็ v2 ลบ v1 ได้ 5 นะครับ ส่วนด้วย เวลาทั้งหมดนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ 10 วินาทีเราก็ย้ายข้างนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 10 ขึ้นมาคูณนะครับ กลายเป็น 20 เท่ากับ v2 ลบ 5 เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ได้ v2 เท่ากับ 20 บวก 5 ก็ได้เท่ากับ 25 เมตร ต่อวินาที ข้อนี้ก็ตอบข้อที่ 3 ครับ สังเกตครับโจทย์ข้อนี้นะครับ จะกำหนด ความเร่งมาให้ กำหนด v1 มาให้ กำหนดเวลามาให้ สิ่งที่หาคือให้หา v2 เราก็แทนค่าจากสูตรแล้วก็ หา v2 ออกมานะครับ โจทย์ลักษณะนี้ไม่ยากนะครับ น้องๆลองฝึกทำดู มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปครับ ก็บอกว่านักเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ ใจสู้ขับรถออกจากไฟแดงด้วยความเร่ง 4 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อยากทราบว่าใน 5 วินาทีต่อมารถคันนี้จะมีความเร็วกี่เมตรต่อวินาที สิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ เขาบอกว่านักเรียนช่างฝีมือทหารใจสู้ขับรถออกจากไฟแดงนะครับ ขับรถออกจากไฟแดงเพราะฉะนั้นเป็นการขับรถจากที่หยุดนิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ v1 เท่ากับ 0 แล้วสิ่งที่กำหนดมานะครับ ขับด้วยความเร่งนะครับ เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาทีเราก็ได้ความเร่งเท่า 4 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง อยากทราบว่าภายใน 5 วินาทีนี่ก็คือ t นะครับ รถคันนี้จะมีความเร็วกี่เมตร สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือ v2 นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ งั้นเราก็ดูสิ่งที่โจทย์กำหนด v1 เท่ากับ 0 เมตรต่อวินาที อันนี้เราต้องทำความเข้าใจให้ได้นะครับว่านักเรียนช่างฝีมือทหารใจสู้ขับรถออกจากไฟแดงนะครับ ก็คือออกในขณะที่รถหยุดนิ่งอยู่เพราะฉะนั้น v1 เท่ากับ 0 สิ่งที่โจทย์กำหนดมาอีกก็คือความเร่งนะครับ เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง และเวลาที่เปลี่ยนแปลงความเร็วเท่ากับ 5 วินาที เราก็แทนค่าจาก 0 นะครับ ความเร่งเท่ากับ v2 ลบ v1 ส่วนด้วย t ความเร่งที่กำหนดมาคือ 4 เท่ากับสิ่งที่หาคือ v2 นะครับ v1 ได้เท่ากับ 0 ส่วนด้วย t เท่ากับ 5 เพราะฉะนั้นเราก็ได้นะครับ v2 เท่ากับ 4 คูณ 5 นะครับ ก็ย้ายข้างขึ้นมานะ ย้าย 5 ขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ ก็ได้เท่ากับ 20 เมตรต่อวินาที ข้อนี้ก็จะตอบข้อที่ 2ไม่ยากนะครับ โจทย์ลักษณะอย่างนี้น้องๆก็ไปฝึกทำดูนะครับ เป็นแนวโจทย์โรงเรียนช่างฝีมือทหารในเรื่องของความเร่ง